สติกเกอร์แมวคืออะไร วันนี้ DonnyXseed มีคำตอบให้เพื่อนๆนะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันก่อนนะฮะแล้วกดหัวใจให้ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้กับ DonnyXseed ก่อน สติกเกอร์แมวที่ติดตามกล่องโมเดล พี่ครับสติกเกอร์แมวคืออะไรครับ สติกเกอร์แมวดูยังไงครับ วันนี้ DonnyXseed มีคำตอบนะฮะใครที่ไม่รู้เลยว่าคืออะไรนักสะสมมือใหม่ คนที่เพิ่งเข้ามาในวงการนี้ใหม่ๆ ดูคลิปนี้นะฮะสติกเกอร์แมวมาจากโตเอะแอนิเมชันนะครับ สติกเกอร์ชิ้นนี้จะบอกว่าโมเดลตัวนี้ได้ถูกลิขสิทธิ์ 100% ของแท้แน่นอนนะฮะเป็นการบ่งบอกว่าคุณได้รับสิทธิ์จากโตเอะแอนิเมชันในการผลิตแล้ว บ่งบอกว่าคือลิขสิทธิ์แท้นะฮะและสติกเกอร์แมวมีกี่แบบกี่สีกี่อันนะฮะไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์แมวเงินแมวทองแมวส้มแมวเขียวแมวขาวสติกเกอร์แมวจะแบ่งออกแค่ 3 แบบที่เราเห็นกันนะสติกเกอร์แมวทองคือพื้นหลังสติกเกอร์เป็นสีทองสติกเกอร์เงินพื้นหลังเป็นสีเงินสติกเกอร์ขาวนะฮะพื้นหลังเป็นสีขาว ส่วนตัวแมวอ่ะจะเป็นการบ่งบอกแต่ละประเทศที่จำหน่ายนะเข้าใจไหมสติกเกอร์แมวดูกันไม่ยากนะฮะถ้าคุณอยากได้โมเดลที่จำหน่ายที่ญี่ปุ่นแท้ 100% คุณก็ดูแค่สติกเกอร์แมวทองข้างใต้ตัวแมวจะเป็นภาษาญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นแมวทองแมวเงินนะครับผมเป็นของญี่ปุ่นหมด ถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับถ้าจัดจำหน่ายที่ญี่ปุ่นมันไม่ใช่มีเฉพาะแมวทอง อาจจะมีสติกเกอร์สีเงินก็ได้ แต่ตัวแมวอาจจะเป็นสีชมพูสีส้ม แต่ถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นข้างใต้ก็คือญี่ปุ่นแท้ 100% นะฮะถ้าเป็นโซนเอเชียของเราจะเป็นเขียนว่า LOG HK ล็อต HK ก็จะมีอยู่แค่ 2 สีเท่านั้นนะครับผมพื้นหลังสติกเกอร์จะเป็นสีเงินกับสติกเกอร์พื้นเป็นสีขาว ส่วนตัวแมวจะบ่งบอกประเทศที่จัดจำหน่ายนะครับประเทศที่จำหน่ายนะมีอยู่ไม่กี่ประเทศที่เราเห็นกันนะที่เราเคยซื้อขายกันแล้วเราเห็นว่าตัวแมวจะมีอยู่แค่ประมาณ4สี ตัวแมวสีดำจัดจำหน่ายที่ประเทศจีน ตัวสีเขียวแมวสีเขียวนี่คือจัดจำหน่ายที่ประเทศไต้หวัน ส่วนตัวสีชมพูจะจัดจำหน่ายที่ประเทศฮ่องกง ส่วนล็อตไทยของเรานะฮะจะเป็นสติกเกอร์สีขาวข้างหลังนะครับผมแล้วก็เป็นแมวสีส้มเป็นล็อตดรีมทอยแต่ล็อตดรีมทอยถ้าสังเกตง่ายๆเลยว่าข้างหลังแมวมันจะไม่มีรูปโลกข้างหลังอะนั่นแหละคือของล็อตดรีมทอยสังเกตง่ายๆเลยนะฮะแต่ถ้าเป็นล็อตที่มาจากประเทศอื่น จะมีรูปโลกหมดแล้วก็จะแบ่งออกเป็นสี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 แต่ละประเทศเท่านั้นเองแมวสีอะไรก็แล้วแต่นะครับมีรูปโลกแล้วเป็นข้างใต้เป็นภาษาอังกฤษนั่นคือล็อตเอเชียสติกเกอร์ที่เราเห็นกันนะฮะประโยชน์ของมันคืออะไรคือบ่งบอกว่าตัวโมเดลนั้นถูกลิขสิทธิ์แล้ว 100% เท่าที่ผมสัมผัสมานะฮะหลายๆคนก็คงบอกว่าแมวทอง ราคาแพงกว่าพวกล็อตทางเอเชีย แมวทองตำหนิน้อยที่สุดไม่จริงนะ ผมนี่เองคือคนที่ซื้อโมเดลมาเป็นเวลา 10 ปีแล้ว โมเดลนี้ซื้อมาทุกล็อตแล้วล็อต Japan เจอปัญหาเยอะเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าไม่หลุด QC นะ หลุด QC มีเหมือนกัน เคยซื้อเซลล์มาตัวหนึ่งนะฮะปีกให้ข้างเดียวกันมา อีกข้างหนึ่งใส่ไม่ได้ มันเป็นข้างเดียวกันอะหลุด QC เต็มๆเลยนะอันนี้นะคราบกาวบางตัวก็มีติดมาบ้าง มันก็มีมาฮะเป็นของล็อต Japan แท้ๆนี่แหละล็อตแมวทองนี่แหละ อันนี้คือจากประสบการณ์ที่เจอมา100อาจจะเจอสัก10มันไม่ใช่ว่าจะสมบูรณ์แบบทุกแบบทุกอย่างนะฮะมันก็มีหลุดบ้าง มันก็แล้วแต่คนที่จะเจอแล้วกันนะครับไม่ว่าล็อตไหนก็เหมือนกันหมดผมว่านะมันอยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคลแล้วกันนะอันนี้ก็ไปบอกไม่ได้ว่าคุณต้องซื้อล็อตนี้ล็อตนี้ล็อตนี้นะสะดวกทางไหนอยากได้แบบไหนก็ไปทางนั้นเลยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมอยากให้ทำอะไรก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันใต้นี้เลยไปละแค่นี้แหละบ๊ายบาย